สวัสดีครับนี่ก็มาอยู่กับยิมประจำวันที่ 14 นะครับผมเป็นยิมก่อนที่จะเริ่ม Town League ของ CaptainCards นั่นเองครับผม วันนี้คนน้อยหน่อยครับผมแต่ว่าก็ยังมีกิจกรรมอยู่นะครับผมเล็กๆน้อยๆก็คือแจก promo ทุกคนครับผม ยิ่งชนะก็ยิ่งได้เพิ่มนะครับผมก็ เพราะว่าคนน้อยก็เลยแจกแบบมันๆนะครับผมเพราะว่า วันต่อไปก็จะเป็น Town League แล้วด้วยนะครับผมคนก็อาจจะแบบไป ซุกซ่อนเรียกว่าซุกซ่อนไหมก็คืออาจจะไป ซุ่มซ้อมแล้วก็เก็บท่าไม้ตายไว้ไม่อยากเอามาโชว์ครับผมไปเล่นกับงานใหญ่อย่างเดียวเลย โอเคเราไปแนะนำ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนก่อนนะครับผมในรอบชิงรอบนี้ คนขวานะครับผมเห็นใส่เสื้อกัปตันนี่เป็นพนักงานร้านอีกคนหนึ่งครับผมก็คือน้องนัทนะครับผม เป็น น้องที่เล่นเชอร์ไนท์มาตั้งแต่สมัย แชมเปี้ยนชิพ รอบที่แล้วนะครับผม ถ้าให้พูดก็คือตั้งแต่ Regional เลยด้วยซ้ำนะครับผมก็เล่นยาวๆมาเรื่อยๆเลยครับผมเป็นคนที่เล่น เชอร์ไนท์ได้ เป๊ะพอสมควรนะครับผม แล้วสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้น้องเขามาออกคลิปกับทางเรานะครับก็รอดูนะครับผมส่วนฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะเป็นโอ้นี่ก็เป็นน้อง อีกคนหนึ่งของที่ร้านครับเล่นประจำเลยครับผมมากับ deck เป้าเจี้ยน เป้าเจี้ยนก็คือ deck เดียวกับพี่นุกเมื่อครั้งที่แล้วเลยนะที่เล่นกันแค่7นาที <laughs> โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็คือ ตัดสินคนเริ่มก่อนเริ่มหลังอะไรกันเรียบร้อยละ ผมก็ไม่มั่นใจว่าใครได้เริ่มก่อนเริ่มหลังนะช็อตนี้ก็คือ จั่วมาเจอกันเลย โหมือของฝั่งเป้าเจียนก็เดือดกันอยู่หู สมดีกรีแชมป์จริงๆครับผมทุกคนมีบัตร Battle VIP กันหมดเลย ก็ตอนนี้น่า จะรอทุกคน set up ให้พร้อมกันก่อนที่จะกดเริ่มนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติมีคนพร้อมแล้วเล่นเลยอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะอาจจะได้เวลามากกว่าคนอื่นส่วนใหญ่ก็คือจะรอทุกคน set up พร้อมกันก่อนแล้วค่อยเล่นครับผมโอเคครับผม เริ่มแล้วเปิดมาที่โอ้โหเป็นท่าน้ำทั้งคู่กับหลอดกันครับผม ฝั่งเป้าเจียมเริ่มก่อนครับผม จั่วมาก็ใช้บัตร Battle VIP กันไปเลยนะครับผม search โปเกมอนพื้นฐาน2ใบลงมาที่ bench ได้เลยครับผมเก่งมากๆแต่เงื่อนไขคือห้ามใช้ turn อื่น ต้องใช้ได้เฉพาะ turn แรกเท่านั้น แค่นี้ก็เก่งแล้วจริงๆเรียกไปเป็น CBA 2ตัวเลยครับผมจากนั้นก็เอ๊ะ มี2ใบเลยเหรอ อ๋อเมื่อกี้เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดก็คือมีบนมืออยู่แล้ว1ใบแล้วเขา turn จั่วได้ โอเคผมออกมาเป็นเรเนเกโกกะกับเจ้าโรตอมครับผมโรตอมวีที่มีความสามารถ ชาร์จ จั่ว3ใบตอนจบ turn นะ ตอนนี้ก็กดเจ้าเป้าเจี้ยนครับผมด้วยท่า ไอเย็นสถานครับผม search พลังงานพื้นฐานน้ำ2ใบขึ้นมือครับผม ติดหินปิดผนึกพงไพ่ แล้วก็ การ์ดที่ซ่อนอยู่ครับผมทิ้งพลังงาน1ใบแล้วก็จั่ว2ใบครับผมฟูมาก เมื่อกี้เห็นโอเคโอ้ติดพลังงานกับเจ้าเกโกะครับผมแล้วก็ใช้ทาร์ทันไท ใช้ท่านี้หรือเปล่าไม่รู้เอาเป็นว่า จั่ว3ใบตอนจบ turn นะครับผม ที่ติด energy ให้กับเจ้าเรเนเกโกะก็เพราะว่าน้องเขารู้แล้วครับว่าฝั่งขวาเล่นเชอร์ไนท์นะก็เตรียมไว้ก่อนเลย โอเคครับผมแต่ว่ามันไม่มีปัญหาเราจะมีมานาฟรีนะครับผมที่มีความสามารถมันโอ้ เปิด deck แล้วทำท่ากระตุกครับผม มีความเป็นไปได้ใช่ไหม ไม่มีโปเกมอนตัวสีฟ้าใช่ไหม ไม่มีครับผม แย่แล้ว <laughs> ก็คือปกติแล้วครับผมเราจะมีมานาฟี่ ที่มีความสามารถที่ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถทำ damage จากท่าต่อสู้ใส่โปเกมอนที่อยู่ด้านหลังได้นะก็คือที่อยู่ที่ bench ได้ แต่ตัวนี้ดูจังหวะนี้ก็น่าจะติดภัยครับผม ส่วนนี้ก็เลยอาจจะเล่นเป็น way ที่ว่าไหนๆก็จะโดนยิงตาย2ยิงน็อกไป2ตัวแล้ว ก็เลย เรียกเลยแล้วกันออกมาให้หมดเลย4ตัวหรือเปล่า นะครับ Hyper Ball มาแล้วน่าจะหามาอีกใบเลยนี่ครับผม ก็คือ ถ้าหาก turn หน้าโดนเจ้าเรเดียนเกโกกะใช้ดาวกระจายแสงจันทร์ ทำ90 damage 2ตัว ตรงไหนก็ได้ อยู่แล้วก็อาจจะเล่นเป็นที่ลาส2ตัว ก็จะเหลืออีก2ตัวไว้ให้เล่นนะครับผมก็ผ่านเลยมือเหลือ2ใบ ฝั่งเปาเจียนก็เปิดเลยครับผมไอเย็นสถานครับผม อีก2ใบ ขึ้นมือมาก่อนเลย ตอนนี้คือโฟมาก เอาจริงก็คือ turn แรกของทางเป้าเจียนค่อนข้างคุ้มมากครับผมทำให้มี resource อยู่บนมือค่อนข้างเยอะไม่เรียกว่าค่อนข้างเยอะเยอะมากๆครับผม การที่ซ่อนอยู่ครับผมทิ้งพลังงานจุด2ดูครับมือเป็นเหมือน deck เลยครับดูตอนนี้ท่านผู้ชม มือคือแบบโอ้โหอูฟูอูฟู มีกี่ใบเนี่ยเป็น10ใบ ใช้ support ครับผมน่าจะเป็นเปปเปอร์ search item 1ใบครับแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่อีก1ใบครับผม ซึ่งช็อตนี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้กับลูกอมหรือเปล่า ใช่จริงๆด้วยครับผม ก็คือตอนนี้มีหินพงไพอยู่แล้ว เราสามารถเอามาเป็นคอร์สในการทิ้งอะไรพวกนี้ได้ด้วยครับผม Hyper Ball ทิ้งหินแล้วก็ Nest Ball ครับผมตามคาดครับผม น่าจะ search เป็นเซเกฟหรือเปล่าจังหวะนี้ไม่มีตัวอื่นแล้วโห จ้าเหลือเกินครับผม ไฟลงพอดีครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นเซเกฟครับ จากนั้นก็คงใช้ลูกอม ลูกอม วิวัฒนาการเซบิให้กลายเป็นเซเกฟครับตอนนี้ก็คือ ทางฝั่งเป้าเจียวก็คือเป้าเจียวอะไรล่ะเป้าเจี้ยน หิวเลย ใช้อุณหภูมิติดลบครับผมติดพลังงานจากบนมือกี่ใบก็ได้ที่เป็นพลังงานน้ำติดให้กับเจ้าเป้าเจียนแล้วก็ถอดหนีออกมา แล้วก็ติดต่ออีก2ทีให้กับเจ้าเรเนเกลกะมาแล้วครับมาแล้วเปี้ยงเปี้ยง ถ้าตีครับผมดาวกระจายแสงจันทร์ ทำ90 damage ใส่โปเกมอนบนสนามอีกฝ่ายครับผม2ตัว แล้วจากนั้นทิ้งพลังงานจากตัวนี้2ใบครับ เข้า turn จั่วครับของฝั่งเชอร์ไนท์ใช้คันเบ็ดชั้นยอดเก็บรัส2ตัวครับผมเอากลับเข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาตั้งกันใหม่ ช็อตนี้ก็น่าจะยากอยู่นะเพราะว่า ถ้าหากเราไม่สามารถน็อกเรเดียนเกโกกะได้ก็ตาหน้าอาจจะมีความเป็นไปได้ครับที่ เขาจะทำแบบเดิมนะก็คือ ติดจี้อีก2ใบให้จับเจ้าเรเดียนเกโกกะแล้วก็ใช้ดาวกระจายแสงจันทร์ตีไปเรื่อยๆ support เลยมือหมด ทิ้งหมดจุด7ครับงานวิจัยศาสตราจารย์ไม่มีมือ ก็จั่ว7ใบเลย ฟุบฟับฟับฟับนะครับ ดีไหมดีไหม เรเดียนเกโกกะครับผมการที่ซ่อนอยู่ทิ้งพลังงานจั่ว2ครับผม ลูกอมมาครับผมเชิญให้มา โอ้โหไปเลยมาใหญ่ครับผม จากนั้นก็วัวเป็นเคเรียแล้วใช้รีไฟครับผมทิ้งการ์ดบนมือ1ใบจั่ว2บัตรแบ็คเซน VP ผมมี ติดพลังงานให้กับเจ้าเรเดียนเคโกกะครับผมอาจจะหนี ลงเคเซเรียครับผมถอดนี้ เอาเคเซเรียขึ้นไปเป็นท่าเอาไว้ตี turn แรกของเจ้าเชอร์ไนท์ครับผม อ้อมประกอบพลังจิตครับผมหยิบ Energy พลังจิตจากกองทิ้ง มา3ใบครับผมแปะ3ตัวปุ๊บจะทำให้ เจ็บตัวละ20 damage ครับ ไปหยิบเม็ดนับ damage นะครับ2 2 2เป็นลูกเต๋า แต่ตอนนี้ก็คือเคเซียสามารถที่จะโยน เม็ดนับ damage ได้สูงสุด60แล้วครับตอนนี้60โยนไปให้ใครโยนมาให้เจ้าเซบิเอะครับผมแล้วก็น็อกกันไปเลย หยิบ1ไพ่ครับ ช็อตนี้ก็คือ เรนิโกกะก็จะใช้ดาวกระจายแสงจันทร์น็อกไม่ได้ครับเพราะทั้งบอร์ดนี่คือเลือดเกิน หมดเลย มีเจ้า เคเรียใบหนึ่งที่ ไม่เกินนะแต่ว่า ถ้าใช้ตีไปก็จะน็อกได้แค่ตัวเดียว โอเคครับผมจากนี้ใช้มาถึงก็จั่วมาแล้วก็ใช้การ์ด เก็บกู้พลังงานแบบพิเศษใส่ไข่เลยครับผมทิ้งการ์ดมือ2ใบแล้วก็เก็บพลังงานพื้นฐาน4ใบจากกองทิ้งขึ้นมือได้แต่ว่า ห้าม เก็บใบที่เราทิ้งเป็นคอร์สไปนะก็คือถ้าเรา บังเอิญทิ้งการ์ดบนมือ2ใบมีพลังงานอยู่ในนั้นด้วย ใบที่จะเก็บขึ้นมาต้องไม่ใช่ใบที่ทิ้งไปครับผม เรโกกะ ทิ้งจุด2ครับแล้วก็แปะ stadium ครับโอ้ยเล่นกันแบบว่องไวมากนะถอดจี้หนีที่เหลือ1ใบหนีแล้วเอาโปรจี้ขึ้นมาครับผม แล้วก็ใช้ท่าไอเย็นสถานครับเสริมอีก2ใบ ตอนนี้คือ deck น่าจะพลังงานน่าจะหมดแล้วครับโดนรีดออกมาหมดแล้วตอนนี้ทั้ง deck ครับก็อาจจะเหลือเป็นแค่ support กับเจ้า item ครับผมการใช้ PokéStop นะครับผมโม่3ใบเอา item มากสุด3ใบก็คือเอาเป็นว่าโม่3ใบครับโม่ได้ item กี่ใบก็เอาขึ้นมือมาเท่านั้นเลย ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะได้เป็น item เยอะมากๆขึ้นครับผม ใช้ Heavy Ball แห่งฮิซุยได้เปาเจียนมาครับลงเลย คอสวิเชอร์โอ้โห จะใช้ได้ครับต่อเมื่อมี2ใบ สลับเป็นบอสเลยครับผมไม่ใช่แต่ต้องบอกว่าเป็นแบบกัสมาตกใครไปแล้วอีกพูดยังไงดีก็คือ สลับโปเกมอนของเขาครับผมขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้เราเลือกเองแล้วค่อยสลับของเรา อันนี้ก็สลับเอาเป้าเจียนที่เพิ่งลงมาแล้วก็ใช้เอเจนสถานครับโม่เลยครับ3ใบไอเทมล้วนๆโอ้ support ล้วนๆ ก็คือวืดไปครับ ช็อตนี้คือสวยนะเพราะว่า deck จริงๆแล้วจะเหลือแค่พวกนี้แหละแล้ว deck เนี้ยจะใส่ support ค่อนข้างน้อยนะ นี่ครับผมเก็บพลังงานครับผมใบที่ทิ้งห้ามเก็บนะ กู้พลังงานอีกใบหนึ่งขึ้นมาแล้วครับผม แล้วก็อุณหภูมิติดลบติดไป5 6ใบ7 8โอ้โหก็คือติดทั้งมือเลย เหลือมือ2ใบครับผม แล้วก็ตีเลยครับผมดาบลูกเห็ดถอด6ใบครับผม6 5 30 6 6 3 360 damage ครับผมพอเชอร์ไนท์มีติ่งเลือดนะครับผม310 damage เข้า turn ฝั่งเชอร์ไนท์ครับผมโอ้แย่แล้วครับช็อตนี้คือตามมากๆมือมีเชอร์ไนท์ครับผมอยากจะน็อกเขาเอ้ยไม่ใช่มือมีชาเชียนวี อยากจะน็อกเขานะแต่ว่าถ้าเราเอาตัวนั้นขึ้นไปครับผม ฮึบอะไรผิดครับผิดครับผิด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 อ่ะ ก็คือ ถอโปเกสต็อปนะครับน่าจะชินเพราะว่าปกติใช้แต่อ้อมกอดพลังจิตครับมันจะหยิบออกมา2ใบเนาะ อันนี้ก็จะโม่ทิ้ง มีเลเวลบอลเราขึ้นมือไปโอ้ มึนมากครับตอนนี้คือ น้องนัทนี่น่าจะ error แล้วครับผม เลเวลบอลครับผม ตอนนี้จะเป็นอะไรได้นอกจากลาสครับผม แต่ว่าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วหรือเปล่า เพราะถ้าเราจะเอาซาเซนวีขึ้นไปตีเขาเราโดนตีคืนแบบง่ายๆเลยนะ ช็อตนี้เป็น ผลงาน พัง Stadium Gym ครับผมแล้วก็จั่วการ์ด3ใบ ช็อตนี้อาจจะทำยังไงจะทำยังไงแต่ว่าถ้าหากน้องนัทไม่ลง โปเกมอนที่มีไพ่2ใบครับผมก็จะมีตาหน้าค่อนข้างชัวร์นะ โอเคครับผม Hyper Ball ทิ้งการ์ด2ใบใส่โปเกมอน1ตัว ใส่ไปอะไรมา เป็นรัดอีกตัวเหรอ หรือเป็นอะไร แต่ช็อตนี้ครับถ้าไม่มีมานาฟี่อ๋อเป็น นี่แหละครับผม เมื่อกี้ที่กดเทคผิดไปเชอร์ไนท์ครับผม ที่มีความสามารถแสงสว่างลี้ลับ เปิด top deck 2ใบครับผม ขึ้นมาดูอ๋อก่อนใช้เรา ใช้ก่อนครับผมคันเบ็ดเผื่อจะได้รัดออกมาเชอร์ไนท์กับ รัดเก็บแค่2ตัวที่จริงมีเคอเรีย อีกตัวนึงด้วยนะครับแต่คิดว่าคงไม่เก็บเพราะว่า ถ้าขึ้นมาตอนนี้คงไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่ามีความสามารถในการตีแล้ว เอาเคเรียออกมาจาก deck เต็มบอร์ด เอาไว้สำหรับเจอ deck บาง deck ครับที่จริงเอาไว้เจอสำหรับ deck นี้ด้วยนะเพราะว่าพอเคเรียเต็มบอร์ดแล้วอ่ะเขาจะน็อก2ตัวไปก็เท่านั้นแหละ โอเคครับผมเรียบร้อยติดยังไงดี ติด Reversal Energy ครับผม แล้วเคสเรียถอดดีนะครับผม ตอนนี้ Reversal ไพ่ตามติดให้กับโปเกมอนวิวัฒนาการร่าง1ร่าง2ก็จะเป็น3ลูกเลยนะ ตีเลยครับผมเบนเวฟ60นะครับผมแล้วก็บวกเพิ่ม30ต่อพลังงานพลังจิตครับตอนนี้ทั้งตัวน่าจะมีประมาณ4ใบ ก็เป็นเท่าไหร่นะ180 damage หรือเปล่า100 damage โอเคครับ ของเป้าเจี้ยนครับผมเก็บเป็นคันเบ็ดชั้นยอดเก็บพลังงาน2ใบครับก็พอเพราะว่าเป้าเจี้ยนจะใช้ไอเย็นสถานเก็บขึ้นมือมา2ใบครับเป็นการ reuse แบบโอ้โห ง่ายๆชิวๆกันเลยทีเดียวเชียว ช็อตนี้คือ ไม่น่าทำ2ไพ่ได้แล้วครับ เพราะว่า มีแต่ตัวเลือดเกินเจ้าเรเดียนเคโอกะครับมีแต่ตัวเลือดมากกว่า190เอ้ยมากกว่า90ครับผมยกเว้นเจ้าลาดข้างหลัง ใช้เคฟ2ตัวกันเลยทีเหรอโอ้โห ไม่ธรรมดาครับช็อตนี้ก็คือปิดประตูปิดทุกอย่าง คือจะไม่ยอมเลย ทำอะไรต่อได้ไหม ใช้ กู้คืนพลังงานแบบพิเศษครับผม ออกมา3ใบแล้วนะครับผม เก็บขึ้นมาครับผม ช็อตนี้ก็น่าจะเอาเป้าเจี้ยนตีเลยละมั้งครับเพราะว่า ไม่ยุ่งยากดีแต่ว่าจะตีเจ้า เชอร์ไนท์ให้ น็อก หมดสภาพไปได้นี่น่าจะต้องใช้3ใบ4ใบเลย ยังไงครับผม นี่ใช้อ๋อปกติใช้ในมันเลือดไม่เต็มเนาะแต่ว่านี่ติดมืออย่างเดียว ติด3ใบครับผมถอด3ใบก็น่าจะตายแล้ว เอาไปเลยครับดาบลูกเพชร3ใบ180 damage ครับ take 1ไพ่ โอเคครับตอนนี้ฝั่งเชอร์ไนท์เลือดปิ่มแล้วครับ โหมันยากมากนะสำหรับ เด็กที่ ตัวใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าเป้าเจี้ยนสามารถ boost พลังงานให้แบบโจมตีมอนโปเกมอนทุกตัวของฝั่งตรงข้ามได้หมดเลยครับนันจโมตอนนี้เป็นการที่ ช่วยชีวิตจริงๆเพราะอีกฝ่ายจะได้จั่วตามภายก็คือเหลือจั่วใบเดียว จั่วใบเดียวตอนนี้ก็คือแย่เลยแย่เลยจี้หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วครับผม อาจจะมีโอกาสชนะหรือเปล่า คิดสั้นหมอครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสิร์ฟพลังงานพลังจิต1ใบครับหรือไม่ก็พื้นฐานพลังจิตครับ โอเคครับช็อตนี้เป็น Hyper Ball ทิ้งไปแล้วครับผมมาแล้ว มาแล้วหรือเปล่าเชอร์ไนท์ น่าจะมีลูกอมอยู่บนมือครับผม ช็อตนี้ก็ไปวัดใจกันครับผมเพราะว่าถ้าหาก เจ้า เป้าเจี้ยนครับไม่สามารถทำอะไรได้นะอีกสัก2 turn 3 turn เนี่ยก็ จะทำให้ฝั่งชนะซึ่งมันค่อนข้างยากนะถ้าจะให้พูดกันจริงๆ ผ่านเลย ผ่านเลยอ๋อไม่มีลูกอม เข้า turn จั่วครับมือ2ใบคงไม่มีอ๋อ มีหินปิดผนึกแห่งพรมไพรครับยังไม่ได้ใช้ ช็อตนี้คงไม่เป็นใบอื่นแล้ว กู้คืนพลังงานแบบพิเศษโอ้ ไม่ต้องคว่ำผมรู้หรอกเพราะว่า ช็อตนี้คือใบนี้ก็พอแล้วครับ แล้วก็ติด โอ้โหทั้งมือเลยแล้วก็ตีเอาหนึ่งไพ่ ตีครับโอ้โหถอดหมดถอดหมด จบแล้วครับผม ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างรวดเร็วครับผมมือแรกดีมากแล้วก็ ใช้ทุกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับผมฝั่งน้องนัทก็ ไม่ได้แย่เลยนะแต่ว่า มันช่วยไม่ได้จริงๆครับผมเพราะว่าของที่เอาไว้แก้เกมมันติดไพ่นะครับผม ก็จบไปแล้วครับอีกเกมหนึ่งเดี๋ยว เราน่าจะมีรอบชิงของทาวลีบกัปตันนะครับผมมาให้ดูกันด้วยฝากกดติดตามด้วยนะครับผม มันมากจริงเป็นการเล่นแบบ2ใน3แล้วเล่นกันคุ้มค่ามากครับผมจะได้ดูว่าคนเก่งๆเล่นเด็ก แบบนั้นเนี่ยมีช็อตแปลกๆมีช็อตเท่ๆอะไรบ้างนะครับผม ผมตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทางเรานะครับผมสำหรับวันนี้พี่เอสลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากอยากเริ่มเล่นการ์ดกับเรานะครับ มาหาพวกเราได้ที่ CaptainCards Zeer rangsit ชั้น 2 ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ หากอยากดูคลิปเก่าดูตรงนี้ได้เลย